ครับตอนนี้ ป๊าป๊าก็อยู่แถว เขาเรียกมันเลยเขากะโหลกมาแล้วครับ นี่มันเป็นชายหาด ที่ถัดจากเขากะโหลก ก่อนที่จะไปถึง300ยอดนี่อยู่หน้ากาฟิลรีสอร์ท ตรงโซนนี้ก็มาจากหัวหินสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ครับผม ก็มันจะเป็น ชายหาดที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวมีร้านอาหารแล้วก็ รีสอร์ทเมื่อกี้มันมี สระว่ายน้ำด้วยนะ ยังไม่เคยมาพักเหมือนกันแต่ว่า สามารถล้างตัวได้เราสั่งอาหารกิน ที่นี่ได้นะครับจอดรถเนี่ยข้างทางนี้เลย จอดรถข้างทาง ก็มาเล่นชายหาด เนาะอันนู้นนั่งกันอยู่แม่ๆ วันนี้ลมเย็นดีครับวันนี้วันเสาร์ โอ้เด็กๆกินไอติมกัน เด็กๆเล่นชายหาดกันตั้งแต่ ช่วงเย็น แล้ว เด็กๆกินไอติม
อันนี้ค่ะไม่ถามคือสตรอเบอรี่อันนี้กับอันนี้โอเค Is correct.
Yeah.
โอ้โห
Oliver, where
ไอศ ครีมเหรอ
is Oliver?
Yeah, Oliver loves to play.
รอสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่
นี่ครับ ที่มัน
สตรอเบอรี่โอเค
เด็กๆกินไอติมกัน
เมสัน go to pick and pick.
ก็น้องสกาย
ตรงนี้สวยมาก
น้องสกายกับพี่ตั้นบ๊ายบายนี่ทำวิดีโออยู่นะวิดีโอยาวเลย พี่ตั้นกับน้องสกายตอนนี้ก็มาเล่นที่ชายหาด
เบียร์เบียร์
ถัดจากเขากะโหลกตรงนู้นนี่เขากะโหลกนี่เขากะโหลกฝั่งโน้นเป็นเขา300 ยอด
ป๊าได้เล่นเสร็จไปเล่นน้ำใช่ไหมเล่นน้ำที่ตรงนั้น
ได้ไปเล่นน้ำที่
อยากเสร็จแล้วอ่ะ
สระว่ายน้ำได้เหมือนกัน
อยากแล้ว
กินก่อนนะลูกกินก่อน
ไอซีเสร็จแล้วเล่นน้ำเลยนะ
เดี๋ยวไป โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะ waiting for your friend นะโอเค
ใช่
Oh fish already die
ตายแล้ว
ให้ปลาตอน
เปลี่ยนตัว He have the fish and this
แว่ Are you happy today?
เด็ก
Okay.
โอ้น้ำโคก น้ำโคก
น้ำโค้ก already empty หมดแล้ว
ดักซี่
โอ้วิวสวยมากพี่ท่าน สิโอ้โหวิวสวย โอเค เมื่อกี้ก็เล่นมาถึงตั้งแต่บ่าย 3:30เนาะตอนนี้จะ ก็กี่โมงแล้วจะ6 โมงอยู่แล้ว เล่นกันทรหดมากเด็กๆคืนนี้หลับสบายแน่นอน เราเจอ jellyfish ด้วยใช่ไหม
ใช่ มาสี่ตัวแล้วนะ
โอ้ jellyfish แมงกะพรุนนั่นเอง เกยตื้นอยู่ประมาณ 4 ตัวแล้ว แต่ว่าเด็กๆเจออย่าไปจับมันนะ โอเคไหม เพราะว่ามันทำให้เราระคายเคืองได้
เดี๋ยวคนบนได้ใช่ไหม
มันมีพิษ ใช่ มันมีพิษอันตราย
ได้
ใช่
จะคนบนได้ไหม
ถ้าใครแพ้คือตายได้เลยเข้าโรงพยาบาล
ตู้สวรรค์
ใช่ ขึ้นสวรรค์เลย ถ้าทำความดีขึ้นสวรรค์นะ โอเค นู่นมามะ มามะกระแตของเรา ถ่ายวิดีโออยู่ โอเค ครับ ถ้าใคร คืออยาก มา เที่ยวชะอำหัวหิน แล้วก็มีเวลาก็คือเลยมา ฝั่ง ชายหาดเขากะโหลก แล้วก็ไปเที่ยวปราณต่อได้ครับ ปราณก็จะมีช่วงเสาร์อาทิตย์จะมีเหมือนตลาดนัด อยู่ริมชายทะเลปราณ ครับ นี่ชายหาด วันนี้น้ำขึ้น ปกติน้ำลงนี่จะลงไปไกลกว่านี้ ก็เด็กๆเที่ยวกันสนุกสนาน นะครับ เรียนกันอยู่ที่หัวหิน
นี่ไงถูกใจตัวนั้นหรอ
โอ เค ก็ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ Sky Family ไปก่อนครับ